ท่านใผอยู่เดนมาร์กบอกแด่ บักหอยนางรม เขาเจ้าไปเก็บอยู่ไส ตอนนี้อยู่เดนมาร์ก ข้อยอยากบักหอยนางรม ข้อยเห็นในยูทูบ หน่วยมันเป็นจั่งใดวะ โอ้ย เดี๋ยวๆ แป๊บนึง อุ้ย บักหอยตัวนั้น อุ้ย บักหอย แม่นบ่ บักหอยนางรมบ่หั่น เป็นจั่งใด หน่วยมันเป็นจั่งใดนี่ โอ้ เห็นเขาเจ้าเอาลงยูทูบอยู่นี่ หาดข้อยมาคือบ่มีบักหอยวะ โอ้ย มันอยู่จั่งใดวะ บักหอยนางรมนี่ คือบ่มีจักลูก พี่น้อง เขาเจ้าไปเก็บหาดใดวะ หน่วยมันเป็นจั่งใด บักหอยนางรม บักหอยนางรม หน่วยมันเป็นจั่งใดพี่น้อง บอกกันแด่ คือบ่เห็น เห็นเขาเจ้าเอาลงคือว่าเต็มอยู่ ต้นบักหอยบ่นี่